สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับก็คลิปนี้นะเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆรอบรั้วปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมีข่าวซื้อขายนักเตะนะครับมาพูดคุยกันในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปล่อยตัวสองคนแล้วนะที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็ปล่อยตัวไปแล้วนะเดี๋ยวจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมตอนนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมงานช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีอีหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ <laughs> ฝากด้วยฝากด้วย อ่ะเรามาเริ่มกันเลยก็ คือล่าสุดเนี่ยนะ คือแมนยูนะครับก็ปล่อยตัวเซอร์จิโอ เลกิลอนแบ็กซ้ายที่ยืมมา backup ทั้งลุคชอแล้วก็ไตเรลมาเลเซียนะเพราะว่า ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยปล่อยกลับสเปอร์แล้วล่าสุดเนี่ยคือเลกิลอนก็คงกลับสเปอร์ไปแต่ ผมคิดว่ากลับสเปอร์ไปก็น่าจะมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองอีกพอสมควรนะเพราะว่าอังเก้น่าจะให้โอกาสอยู่ตอนนี้แบ็กซ้ายของสเปอร์เนี่ยมันก็เป็นเดสตินีอูรุกี้นะครับผมก็ต้องไปเบียดแย่งตำแหน่งกันหน่อยนะแต่ว่า ด้วยศักยภาพของเลกิลอนนะผมว่าเขายังมีของอยู่ ดูจากการเล่นให้กับแมนยูนะผมว่าถ้าแมนยูยัง ยังมีแค่ลุคชอคนเดียวนะ่ะผมว่าอาจจะโดนโดนเก็บไว้นะแต่ตอนนี้ปัญหาคือแมนยูมีทั้งมาเลเซียแล้วก็ลุคชอเนี่ยถ้าจะให้เอาเลกิลอนมาอีกเนี่ย มันก็ squad มันก็จะเปลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเหนื่อยหรือว่า โอกาสในการลงเล่นของนักเตะด้วยนะครับ คือผมมองจุดนี้ว่า แมนยูเขาก็คงจะ เอ่อพิจารณาแล้วแหละนะว่า เลกิลอนกลับสเปอร์ดีกว่าเพราะว่าลูกชอก็มีแล้วลูกชอก็มาแล้วมาเลเซียก็หายมาแล้วนะ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของทีมเลยแล้วกันนะ <laughs> ดีไม่ดีก็ยอมรับกันไปนะครับผลงานจะเป็นตัวพิสูจน์แต่ ช่วงหลังไม่ไหวเลยนะจริงๆนะครับไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เออนะแต่เลกิลอนถ้า ถ้า เกิดว่าย้ายไปสเปอร์แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วมันจะ ไม่มีโอกาสลงเล่นจริงๆเนี่ยหรือว่าเขากลับไปแล้วเขาพิจารณาอาจจะคุยกับอังกี้ เอ่อคุยกับเอ่อโค้ชในสโมสรว่า มีแผนที่จะใช้งานเขาหรือเปล่าถ้าไม่มีแผนเขาก็คงย้ายยืมตัวไปอีกหรือว่าย้ายขาดไปทีมมันไม่มีทีมจากลีกสเปนนะต้องการตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ อ่าไม่ไม่ชัดไม่แน่นะว่าว่าเป็นใครอันนี้ผมผมไม่ได้ไปติดตามขนาดนั้นนะครับแต่ก็ขอให้เลกิลอน เอ่อไม่เจ็บแล้วกัน คือถ้าเลกิลอนไม่เจ็บแล้วก็ฟิตนะ ผมว่าโอ้โหเอาเรื่องจริงๆ ลุคชอกับมาเลเซียก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ แต่ปัญหาของเลกิลอนมันคือเรื่องความฟิตนะผมคิดว่านะ มันคือเรื่องความฟิตล้วนๆนะครับผมอ่ะ นี่ก็คือเซอร์จิโอ เลกิลอนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คนต่อมา คนต่อมาก็คือเจดอนซานโชครับผม เจดอนซานโชล่าสุดนะครับ มันก็มีข่าวจากหลายสำนักเลย ออกมาบอกว่าเจดอนซานโชเนี่ยจะย้ายแบบยืมตัวนะครับ ยังไม่ขายขาดนะ ยังไม่ขายขาด ย้ายแบบยืมตัวไปอยู่กับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ดอร์ทมุนด์เนี่ยจะ ที่ที่อ่านตามข่าวนะ คือดอร์ทมุนด์น่ะเขาจะจ่ายค่ายืมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเป็นค่าธรรมเนียมในการยืมตัวนะครับ แต่ว่า เงื่อนไขในการจ่ายค่าเหนื่อยเนี่ย มันจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ช่วยจ่ายนะครับผม เพราะว่าเราก็รู้กันดีว่าซานโชค่าเหนื่อยเนี่ยเหยียบ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์เลยนะ มันก็เยอะพอสมควร เยอะ ผมคิดว่าน่าจะเยอะกว่าทุกคนในดอร์ทมุนด์นะ ปัญหาคือดอร์ทมุนด์ไม่มีกำลังที่จะจ่ายตรงนี้แน่นอนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องช่วย support ตรงนี้ของเจดอนซานโชไปนะครับ ก็ต้องทำใจตัวเองไปดึงเข้ามาเอง สุดท้ายจะเขี่ยเขาทิ้งก็ต้อง ต้องอันนั้นหน่อย ลงทุนหน่อยนะครับ แล้ว การที่ การที่แมนยูปล่อยซานโชไปโดยได้ โดยได้ค่าธรรมเนียมการยืมกลับมาเนี่ย <coughs> ผมก็มองว่าถ้ามันเป็นตัวเลขที่มากพอกับการจ่าย จ่ายค่าเหนื่อยของซานโชก็ปล่อยๆไปเถอะนะ แต่ผมว่ามันมันก็คงไม่ถึงหรอก คือยังยังไงแมนยูก็ต้องขาดทุนในดีลนี้นะครับ ซื้อซานโชมาตั้งแพงนะ คนที่ได้กำไรก็คือดอร์ทมุนด์แม่งได้ได้ซานโชกลับไปใช้งานด้วยเออ นะ มองในมุมนี้ผมว่าไม่ขาดทุนอย่างเดียวเลยแมนยูนะ เออ แต่ไม่ได้ใช้ก็ปล่อยไปเสียดายตังค์นะครับ เอาตังค่าเหนื่อยที่จ่ายซานโชเนี่ย คือ ไปจ่ายให้นักเตะที่เขามีใจมากกว่าดีกว่านะครับผม อันนี้มองในอีกมุมหนึ่งนะ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเทนฮากไม่ใช้งานนะ แต่ซานโชก็ทำตัวมันเด็กเกินไปนะผมมองว่าอย่างเงี้ย คือถ้ามันไปกันไม่ได้ก็ รีบๆเคลียร์กันให้จบไม่ใช่แบบงองแงอย่างนี้นะ แต่ เขาก็คงเคลียร์กันแหละ คงเคลียร์กันแต่มันไม่จบประมาณเนี้ย ซานโชก็ไม่ยอมขอโทษนะครับ เทนฮากก็ ด้วยความเป็นคนเนี้ยบคนไหลนะ คือตอนนี้ปัญหาก็คือ ถ้าแมนยู ปล่อยซานโชไปแล้วแมนยูจะ ดึงกองหน้าหรือปีกตัวใหม่เข้ามาหรือเปล่านะครับผมเพื่อมา backup ตรงนี้ เราต้องยอมรับในจุดนี้ว่าปีกของแมนยูตอนนี้ไม่ไหวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีเอย เอ่อมาร์คัส แรชฟอร์ดเอยฟาคุนโดเปเยตรีเอยนะครับแล้วหรือแม้กระทั่งการนาโชที่โชว์ฟอร์มได้ดีตอนนี้มันก็ไม่ดีดีไม่สุดทุกนัดนะครับ ต้องยอมรับอันนี้ต้องยอมรับเลยนะ ก็ต้องมีอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมเห็นข่าวว่า เห็นผ่านๆนะ เหมือนจะดึงชาลีแม็กนิวกลับมาจากยืมตัวนะครับ ชาลีแม็กนิวอะกลับมาจากยืมตัวแต่ปัญหาก็คือว่า จะ ความเข้มข้นเนี่ย ในการในการเล่นกับแมนยูกับทีมที่ยืมตัวไปมันคนละระดับเลยนะมันลีกรองกับลีกพรีเมียร์ลีกอะ มันคนละระดับมันจะทำให้แม็กนิวเนี่ยปรับตัวได้หรือเปล่าก็ต้องคอยดูนะครับ เพราะว่า แม็กแม็กนิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มากนะแม็กนิวเนี่ยคือเขาเคยไป เล่นเยาวชนนะก่อนที่จะย้ายมาอยู่แมนยูเขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยทีมเยาวชนนะน่าจะ ยู สิบหก หรือ ยู สิบแปด เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ถ้าในจุดนี้แล้วเนี่ยมีของยิงเยอะด้วยนะตอนเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ยิงเยอะ ก็อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเกมพลิกได้แม็กนิวมาด้วยอย่างนี้นะ <laughs> เพราะว่าเรา ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า แมนยูก็ต้องหวังกับดาวรุ่งเพราะว่า ดูตัวอย่างคอบบี้ไมนูเป็นตัวอย่างก็หวังได้นะครับผมขอแค่ให้ได้โอกาส เรื่อยๆเรื่อยๆนะก็จะทำให้เด็กเนี่ยเริ่มมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เด็กก็มีความฟิตกว่าผู้ใหญ่มีความกระหายมากกว่าอยู่แล้วนะครับแม้ว่าประสบการณ์จะน้อยกว่านะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะ จบยังไงนะครับผม ส่วนอีกหลายๆเสียงนะเขาก็ เขาก็ มองไปที่การดึงเมสันกรีนวูดกลับมานะ เหมือนกับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสัญญา กับ เกตาเฟ่อยู่ว่าแมนยูจะสามารถดึง เมสันกรีนวูดกลับมาตอนไหนก็ได้นะครับ คือมีสัญญากันอยู่นะคือถ้าแมนยูอยากจะดึงกลับเนี่ย ดึงกลับได้เลยนะครับผม สัญญาตัวนี้มันสามารถดึงกลับได้อันนี้ น่าจะ ก็เป็นผลดีถ้าจะดึงกลับนะแต่ต้องคุยกันหลายๆฝ่ายนะครับทุกคนในสโมสรบุคลากรในสโมสรนะครับว่าจะเอากรีนวูดกลับมาจริงหรือเปล่าแฟนบอลอยากได้จริงหรือเปล่าเจ้าของอยากได้ไหมเซอร์จิมและคลิป ผู้บริหารใหม่อยากจะได้หรือเปล่านะครับผม ก็ ต้องคุยกันนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริงๆเรื่องของกรีนวูดนะแต่ผมก็มองว่า เดี๋ยวนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับเพราะว่าแมนยูระส่ำเหลือเกินต้องการคนที่จะมาช่วยกู้วิกฤตไม่ใช่แค่คนเดียวตอนนี้ สอง สาม สี่ ห้า <laughs> หลายคนมากที่จะต้องมาช่วยกู้วิกฤต ศรัทธาของ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้นะหนักจริงหนักจริงๆนะครับบอกเลย แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะผมว่าต้องรีบเคลียร์ตลาดนี้ให้จบ แล้วก็ต้องรีบเคลียร์ให้จบภายใน สัปดาห์หรือสองสัปดาห์แรก จะปล่อยใครก็รีบปล่อย ปล่อยให้หมด ถ้าจะปล่อยกลับอัมราบัตอย่างนี้ อย่าปล่อยกลับก็ปล่อย แล้วก็ดึงคนที่ใช่เข้ามาอีกสัก คนหรือสองคน อาจจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวอย่างนี้ มันก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าเราปล่อยอัมราบัตไปแล้ว เงินเราปล่อยอัมราบัตเลกิลอนเอ่อเจดอนซันโชได้เงินส่วนหนึ่งนะครับ หรือก็มีฟันเดอร์เบกด้วยนะแมนยูปล่อยฟันเดอร์เบกไปอีกถูกไหม ก็เอาค่าเหนื่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็เงินกินเปล่าตรงนี้ที่เป็นค่าธรรมเนียมเนี่ย เอามายืมนักเตะที่ใช่ที่เทนฮากต้องการจริงๆยืมมาก่อนก็ได้ ผมเชื่อว่ามันมี มันมีนักเตะที่มีใจที่มาแค่ยืมตัวก่อน เขาก็มียืมตัวแล้วก็บวกออปชั่นซื้อขาดอะไรก็ว่าไปนะครับ มันมีแน่นอนนะครับ นักเตะแบบนี้ที่มีใจ ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ก็หวังว่าจะหาเจอนะครับผมนี่ก็คืออัปเดตข่าวภายในวันนี้นะ ใครที่เข้ามาดูแล้วแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องต้นซีไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้แหละนะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเนี่ยตรงนี้นะ ส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้แหละ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็ ก็ให้กดไลค์ไว้ <laughs> ไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว